อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
ถ้าเราเปิดร้านขายของออนไลน์นะคะ
ครับ
ต้องการจะให้คนเข้ามาดูเยอะๆ มาซื้อของเราเยอะๆอะค่ะ
ครับ
เราต้องใช้ฤกษ์อะไรคะในการที่จะเปิดตัวในวันนั้น
การใช้ออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
มันต้องอยู่ในระบบออนไลน์ละถึงแม้ว่าเราดูฤกษ์เริ่มต้น
ค่ะ
มันก็มีส่วนนะดูฤกษ์เริ่มต้นเปิดออนไลน์มันมีส่วนแต่ว่าถ้าเราไม่มีกระแสที่กระตุ้นให้คนมาเปิดออนไลน์ของเรา
ค่ะ
โอกาสมันก็ไม่ได้แล้วนี่ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องออนไลน์มันมีระบบของออนไลน์ว่าเราต้องทำแบบไหนที่ก่อให้เกิดคนเปิดแล้วมาเจอของเราก่อนหรือเจอของเราได้บ่อยขึ้น
อืม
เนี่ยอันนั้นน่ะสำคัญฝ่าตัวฤกษ์
อืม อ๋อ อืม
ครับ
คือต้องมีตัวที่มาช่วยให้ออนไลน์ของเราสามารถมีการ active ได้ตลอดเวลานะคะ
ใช่ก็คือข้อแรกคนที่เข้ามาเปิดแล้วจะเจอของเราก่อน
ค่ะ
ได้เจอของเราข้อที่สองพอเปิดแล้วมีอะไรประทับใจ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เขาอยากมาเปิด
ค่ะ
เพราะงั้นพอเขาเข้ามาครั้งหนึ่งต่อไปเขาก็อยากจะเข้ามาอีก
อืม
เพราะงั้นต้องสร้างอะไรที่เป็นตัวประทับใจด้วย ครับ
อ๋อค่ะดังนั้นฤกษ์ก็มีส่วนช่วยแต่ว่าไม่ได้โดยตรงนะคะอาจารย์
ครับเพราะงั้นตัวฤกษ์เนี่ยถึงแม้ว่ามีส่วนช่วยแต่ถ้าเขาเปิดเข้ามาแล้วไม่ประทับใจ
ค่ะ
หรือเวลาเปิดแล้วหาของเราลำบาก
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้มันติดลบก่อนแล้วนี่
อืม
พอติดลบก่อนเนี่ยฤกษ์มันช่วยไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ครับ
แล้วถ้าเกิดเราจะเอาฤกษ์มาเป็นองค์ประกอบด้วยค่ะ เราควรจะใช้เป็นฤกษ์อะไรคะอาจารย์
คือปกติแล้วตัวฤกษ์เนี่ยก็คือต้องเป็นตัวกระตุ้นคือตัววุ่นวายอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นตัววุ่นวายก็เช่นสี่พาหะ
สี่พาหะ
เพราะตัวนี้คือตัวเคลื่อนไหว
ค่ะ
และตัวนี้คือเหมือนกับเป็นตัวกระตุ้น
ค่ะ
ครับหรือสี่ขุนคลัง
ค่ะ ก็คือตัวร่ำรวยรวดเร็วหรือเปิดทรัพย์สี่ขุมคลัง
นะโอเค ใช่ ใช่
ค่ะ
หรือตัวสี่ยิ่งใหญ่
สี่ยิ่งใหญ่
สี่ยิ่งใหญ่ตัวนี้มันเป็นตัวเสน่ห์ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ทำให้เขาเปิดแล้วก็อยากจะเปิดอีก
อืม
ครับเพราะงั้นเป็นเพียงมาช่วย
องค์ประกอบเฉยๆ
เป็นตัวประกอบ
ค่ะ
นะไม่ใช่โดยตรง
อืม ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ ครับ